สวัสดีค่ะ แอดมินยานะคะ วันนี้แอดมินยาพามารีวิวบ้านวิรยาสามห้องนอนสามห้องน้ำไปชมกันเลยสระว่ายน้ำส่วนตัวติดทะเล โต๊ะไม้หินอ่อน มีชิงช้าด้วย ห้องโถง เคาน์เตอร์บาร์ห้องครัวติดสระว่ายน้ำติดทะเลด้วย ห้องคาราโอเกะค่ะ ไปห้องนอนที่หนึ่งค่ะ ห้องนอนที่หนึ่งค่ะ วิวทะเลแบบนี้เลยนะคะ ห้องนอนที่สองค่ะ มีวิวทะเลแบบนี้เหมือนกันนะคะ ห้องน้ำกลาง ห้องน้ำกลาง ห้องนอนที่สามค่ะ โอ้ จุดชมวิวทะเล สำหรับวันนี้แอดมินยาขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากบ้านวิรยาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ